โครงการโรงเรียนคุณภาพ เป็นนโยบายที่มุ่งหวังให้โรงเรียนได้รับการพัฒนาให้มีคุณภาพและปลอดภัย ซึ่งเป็นโครงการที่พัฒนามาจากโรงเรียนมัธยมดีสี่มุมเมือง โดยมีทิศทางการพัฒนาเพื่อรองรับนักเรียนจากโรงเรียนประถมศึกษา โรงเรียนขยายโอกาส เพิ่มทางเลือกให้กับนักเรียนนอกจากโรงเรียนแข่งขันสูง ดึงนักเรียนโรงเรียนแข่งขันสูงกลับคืนสู่ชุมชน เป้าหมายสำคัญของการพัฒนาโรงเรียนคุณภาพ หนึ่ง เพิ่มจำนวนครูให้ครบชั้น ครบวิชาเอก สอง มีจำนวนนักเรียนที่เหมาะสม สาม มีงบประมาณที่เพียงพอในการบริหารจัดการอย่างมีคุณภาพ สี่ มีอาคารสถานที่ปลอดภัย มีครุภัณฑ์ อุปกรณ์ อินเทอร์เน็ต ที่เอื้อต่อการเรียนรู้และทันสมัย ห้า เน้นการเพิ่มโอกาสทางการศึกษา ลดความเหลื่อมล้ำ ลดอัตราการแข่งขันในโรงเรียนแข่งขันสูง จากวัตถุประสงค์ดังกล่าว โรงเรียน Potinimitwittayakom พร้อมด้วย ห้า องค์กรหลัก จึงได้นำเสนอแนวทางการขับเคลื่อนกิจกรรมโรงเรียนคุณภาพ ต่อสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานนทบุรี และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานตามลำดับ และจากการนำเสนอการขับเคลื่อนกิจกรรมดังกล่าว ทำให้โรงเรียน Potinimitwittayakom ได้รับคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนคุณภาพระดับมัธยมศึกษาประจำจังหวัดนนทบุรี การขับเคลื่อนกิจกรรมโครงการโรงเรียนคุณภาพ หนึ่ง การขับเคลื่อนด้านวิชาการ การพัฒนาหลักสูตร โรงเรียนจัดทำหลักสูตรเพื่อดำเนินการในโครงการโรงเรียนคุณภาพ โดยยึดตามความต้องการ ความสนใจ และความถนัดของผู้เรียน เพื่อให้ได้ค้นพบศักยภาพของตน อีกทั้งยังส่งเสริมนักเรียนที่มีความเป็นเลิศ ทั้งทางด้านวิชาการ ดนตรี และกีฬา เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เกิดการพัฒนาอย่างเต็มตามศักยภาพ โดยได้มีการจัดทำหลักสูตรขึ้นสองหลักสูตรคือ หลักสูตรห้องเรียนคุณภาพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น และหลักสูตรห้องเรียนเน้นอาชีพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ซึ่งมีรายละเอียดดังนี้ หลักสูตรห้องเรียนคุณภาพ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวน ห้า กลุ่มการเรียนคือ หนึ่ง ห้องเรียน เอส เอ็ม ที I Classroom Science Math Technology สอง ห้องเรียน ไอ อี ซี Intensive English and Chinese สาม ห้องเรียน ไอ ซี บี Intensive Computer Business สี่ ห้องเรียน อี ที เอ็ม English Thai Math ห้า ห้องเรียน เอส ซี Sport for Careers ห้องเรียน เอส เอ็ม ที เป็นกลุ่มการเรียนที่เน้นให้นักเรียนมีทักษะด้านวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี โดยมีการส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย ผ่านสื่อการเรียนการสอนบน ไอแพด โดยได้รับความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ในการเข้าร่วมโครงการพัฒนาและส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ห้องเรียน ไอ อี ซี เป็นกลุ่มการเรียนที่ส่งเสริมให้นักเรียนที่มีความชอบและความถนัดในการสื่อสารภาษาอังกฤษและภาษาจีน โดยเน้นให้นักเรียนได้เรียนรู้ผ่านวัฒนธรรมกับครูเจ้าของภาษา ซึ่งได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี ห้องเรียน ไอ ซี บี เป็นกลุ่มการเรียนที่มุ่งเน้นการจัดประสบการณ์จริงด้านทักษะอาชีพ ธุรกิจ และการค้า โดยมีการเรียนการสอนเกี่ยวกับหลักการขาย การจัดการบัญชีเบื้องต้น ห้องเรียน อี ที เอ็ม เป็นกลุ่มการเรียนที่เสริมทักษะทางด้านภาษาอังกฤษ ภาษาไทย และคณิตศาสตร์ ให้แก่นักเรียนที่เรียนอ่อน เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และแก้ปัญหาการถดถอยด้านการเรียนรู้ Learning Loss โดยมีการวัดประเมินผลที่เน้นพัฒนาการของผู้เรียนเป็นรายบุคคล ห้องเรียน เอส ซี เป็นกลุ่มการเรียนที่ส่งเสริมความสามารถพิเศษด้านกีฬา มุ่งเน้นพัฒนาผู้เรียนสู่นักกีฬาอาชีพในอนาคต โดยการจัดหลักสูตรให้ยืดหยุ่น มีการจัดตารางเรียนที่เอื้อประโยชน์ต่อการฝึกซ้อมของนักเรียน อีกทั้งยังส่งเสริมให้นักเรียนได้แสดงผลงานด้านกีฬาในระดับประเทศ และสร้างนักกีฬาทีมชาติในอนาคต หลักสูตรห้องเรียนเน้นอาชีพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้รับความร่วมมือจากสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ ร่วมออกแบบหลักสูตรโครงสร้างรายวิชา และจัดอบรมครูในรายวิชาที่เกี่ยวข้องจำนวน หก ห้องเรียนคือ หนึ่ง ห้องเรียนเตรียมวิศวะ Young Engineer สอง ห้องเรียนธุรกิจการค้าสมัยใหม่ Modern Entrepreneur สาม ห้องเรียนภาษาอังกฤษธุรกิจ Business English สี่ ห้องเรียนจีนธุรกิจ Business Chinese ห้า ห้องเรียนศิลปกรรม Fine Arts หก ห้องเรียนวิทยาศาสตร์การกีฬา Sport Science ห้องเรียนเตรียมวิศวกรรม ส่งเสริมผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมทางวิทยาศาสตร์กับหน่วยงานต่างๆ เพื่อมุ่งเน้นให้นักเรียนได้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆที่จำเป็นในการประกอบอาชีพในอนาคต ห้องเรียนธุรกิจการค้าสมัยใหม่ มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้เรียนรู้และปฏิบัติกิจกรรมให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงานในอนาคต ทั้งในและนอกห้องเรียน เพื่อให้ผู้เรียนสามารถนำไปประกอบอาชีพได้ในอนาคต ห้องเรียนอังกฤษธุรกิจ สนับสนุนให้ผู้เรียนสามารถใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารเชิงธุรกิจ ได้ตรงตามความต้องการของตลาดแรงงานในอนาคต จัดสอนวิชาภาษาอังกฤษโดยครูไทย และครูต่างชาติ โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี และสร้างโอกาสให้นักเรียนได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง ห้องเรียนจีนธุรกิจ มีวัตถุประสงค์ให้ผู้เรียนเกิดทักษะในการสื่อสารภาษาจีนเชิงธุรกิจ เพื่อสร้างแรงงานในอนาคตให้ตรงตามความต้องการของตลาดแรงงาน จัดการเรียนการสอนวิชาภาษาจีน โดยครูชาวไทยและชาวต่างชาติ โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม ห้องเรียนศิลปกรรม มุ่งเน้นให้นักเรียนที่มีความสามารถและความถนัดทางด้านศิลปะ ด้านจิตรกรรม ทัศนศิลป์ ดนตรีไทย และดนตรีสากล ให้เกิดความรู้ความเข้าใจทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ และฝึกฝนทักษะความชำนาญ เพื่อให้สามารถประกอบอาชีพได้ในอนาคต ห้องเรียนวิทยาศาสตร์การกีฬา พัฒนาศักยภาพของผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศด้านกีฬา โดยเฉพาะกีฬาฟุตบอลและเซปักตะกร้อ เพื่อพัฒนาสู่การเป็นนักกีฬาอาชีพ โดยทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับสโมสรฟุตบอลเมืองทองยูไนเต็ด จัดหลักสูตรที่มีความยืดหยุ่น เหมาะสมกับตารางฝึกซ้อมของนักเรียน อีกทั้งยังมีรายวิชาเพิ่มเติมที่สามารถต่อยอดการศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาได้ในอนาคต สอง การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning โรงเรียนมีการส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนรู้โดยใช้การจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ที่เน้นกระบวนการเรียนรู้มากกว่าเนื้อหาวิชา เพื่อช่วยให้ผู้เรียนสามารถสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง ด้วยการลงมือปฏิบัติจริงผ่านกิจกรรมการเรียนรู้ ที่มีครูเป็นผู้แนะนำและอำนวยความสะดวกให้ผู้เรียน จนเกิดการเรียนรู้โดยผ่านกระบวนการคิดขั้นสูง ทำให้การเรียนรู้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยได้รับความร่วมมือและสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆ สองจุดหนึ่ง นวัตกรรมการนิเทศ โรงเรียน Potinimitwittayakom มีการจัดทำนวัตกรรมการนิเทศการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ Open Class ด้วยวงล้อแห่งการพัฒนา พี ดี ซี เอ เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน โดยมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ของครูให้มีคุณภาพ พัฒนาประสิทธิภาพการนิเทศการจัดการเรียนรู้ และยกระดับผลสัมฤทธิ์ของนักเรียน ผ่านกระบวนการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning เป็นสำคัญ และได้นำนวัตกรรมดังกล่าว เข้าร่วมนำเสนอโครงการ Innovation for Thai Education นวัตกรรมการศึกษาเพื่อพัฒนาการศึกษา และได้รับรางวัลการนำเสนอผลการพัฒนานวัตกรรม และจัดนิทรรศการเพื่อคัดเลือกให้เป็นผลงานการปฏิบัติงานที่ดี ระดับประเทศ ด้านนวัตกรรมนิเทศติดตามและประเมินผล ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สองจุดสอง การนิเทศการสอนแบบ Blended Learning กิจกรรมการนิเทศการสอนแบบ Blended Learning ตามแนวทาง Listen Study จากคณะศึกษานิเทศสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานนทบุรี ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีคณะผู้บริหารและครูจาก แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ และงานสนับสนุนการสอน เข้าร่วมกิจกรรมทั้งสิ้น ยี่สิบแปด ท่าน โดยแบ่งเป็นผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน สี่ ท่าน ครูแกนนำต้นแบบจำนวน สี่ ท่าน ครูแกนนำจำนวน สิบสี่ ท่าน ครูเข้าร่วมจำนวน หก ท่าน สองจุดสาม การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ซิมโพเซียม แนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โรงเรียน Potinimitwittayakom ได้นำคณะผู้บริหารและคุณครู เข้าร่วมรับการอบรมกิจกรรมเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แนวปฏิบัติที่เป็นเลิศ รูปแบบออนไลน์ หัวข้อการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning ที่ส่งผลต่อสมรรถนะของผู้เรียน เพื่อรับเกียรติบัตรตามโครงการนิเทศบูรณาการ ยกระดับคุณภาพของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานนทบุรี โดยจากการเข้าร่วมกิจกรรม มีครูได้รับรางวัลชนะเลิศระดับทอง สองท่าน รางวัลระดับทอง สองท่าน รางวัลระดับเงิน หนึ่งท่าน และรางวัลระดับทองแดง สาม ท่าน สองจุดสี่ ส่งเสริมการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษ เพื่อสอบวัดระดับตามกรอบมาตรฐาน ซี อี เอฟ อาร์ ศูนย์พัฒนาศักยภาพบุคคลเพื่อความเป็นเลิศ เอส ซี อี ซี โรงเรียนปากเกร็ด ได้จัดโครงการอบรมพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษ เพื่อเตรียมสอบวัดระดับตามกรอบมาตรฐาน ซี อี เอฟ อาร์ จากผลการทดสอบวัดระดับภาษาอังกฤษตามกรอบมาตรฐาน ซี อี เอฟ อาร์ Level Test โฟร์ ทักษะตามโครงการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษ และทักษะในการจัดการเรียนรู้ สำหรับครูผู้สอนภาษาอังกฤษ สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะครูโรงเรียน Potinimitwittayakom มีระดับการทดสอบภาษาอังกฤษตามกรอบ ซี อี เอฟ อาร์ โดยครูร้อยละสี่สิบ มีผลการทดสอบอยู่ในระดับ บี สอง ร้อยละสี่สิบ มีผลการทดสอบอยู่ในระดับ บี หนึ่ง และร้อยละยี่สิบ มีผลการทดสอบอยู่ในระดับ เอ หนึ่ง สอง การขับเคลื่อนด้านอาคารสถานที่ ความพร้อมด้านอาคารสถานที่ในปัจจุบัน โรงเรียน Potinimitwittayakom มีพื้นที่จำนวน สามสิบห้า ไร่ สองร้อยหกสิบ ตารางวา ประกอบด้วยห้องเรียน สามสิบหก ห้อง ห้องปฏิบัติการ สี่สิบเอ็ด ห้อง อาคารเรียนแบบพิเศษ สี่ ชั้น สาม หลัง อาคารอเนกประสงค์ หอประชุม สอง หลัง ลานกีฬาในร่ม หนึ่ง หลัง โรงฝึกงาน หนึ่ง หลัง ศาลารวมใจพัก หนึ่ง หลัง ฐานการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง หก หลัง ห้องน้ำนักเรียนชายและหญิงอย่างละ หนึ่ง หลัง และเมื่อเข้าร่วมโครงการโรงเรียนคุณภาพ โรงเรียนได้รับการจัดสรรงบประมาณในการก่อสร้างและปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียน จำนวน สิบห้าล้านสองแสนหกหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาท โดยมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง ก่อสร้างอาคารห้องสมุดขนาด สิบสี่คูณยี่สิบ เมตร สอง ก่อสร้างอาคารโรงฝึกงานแบบ หนึ่งศูนย์สองทับยี่สิบเจ็ด สาม ปรับปรุงรั้วโรงเรียน สี่ ปรับปรุงห้องโสตทัศนศึกษา ห้า ปรับปรุงห้อง ไอ ซี ที หก ปรับปรุงทาสีอาคารเรียนและหอประชุม ผลการดำเนินงานโครงการโรงเรียนคุณภาพ หนึ่ง การรองรับนักเรียนจากโรงเรียนประถมศึกษาและโรงเรียนขยายโอกาส โรงเรียน Potinimitwittayakom เปิดรับนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง และชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ ซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง นักเรียนในเขตพื้นที่บริการจำนวน หนึ่งร้อยสิบเก้า คน นักเรียนนอกเขตพื้นที่บริการจำนวน เก้าสิบ คน แยกเป็นนักเรียนจากระดับประถมศึกษาจำนวน สองร้อยเจ็ด คน นักเรียนจากโรงเรียนขยายโอกาสจำนวน สอง คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ นักเรียนในเขตพื้นที่บริการจำนวน หกสิบเอ็ด คน นักเรียนนอกเขตพื้นที่บริการจำนวน หกสิบหก คน แยกเป็นนักเรียนจากระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ คน นักเรียนจากโรงเรียนขยายโอกาสจำนวน สาม คน สอง เพิ่มทางเลือกให้กับนักเรียนนอกจากโรงเรียนแข่งขันสูง โรงเรียนจัดกิจกรรมแนะแนวศึกษาต่อให้กับโรงเรียนประถมศึกษา และโรงเรียนขยายโอกาส ส่งผลให้สถิติการรับนักเรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง และ สี่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวนนักเรียนเพิ่มมากขึ้น ผลการดำเนินงานตามเป้าหมายของการพัฒนาโรงเรียนคุณภาพ หนึ่ง เพิ่มจำนวนครูให้ครบชั้น ครบวิชาเอก โรงเรียน Potinimitwittayakom ได้ดำเนินการจัดหาบุคลากรตามวิชาเอกที่ขาด โดยการรับบรรจุข้าราชการ และรับสมัครครูอัตราจ้าง เพื่อให้จำนวนครูครบตามวิชาเอกที่ขาด และครบชั้นตามเป้าหมายที่โรงเรียนกำหนด สอง มีจำนวนนักเรียนที่เหมาะสม โรงเรียน Potinimitwittayakom มีนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก จำนวน หนึ่งพันสิบ คน ซึ่งได้มีการจัดการห้องเรียนจำนวน สามสิบหก ห้องเรียน ห้องเรียนละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า คน เฉลี่ย ยี่สิบแปด คนต่อห้องเรียน ซึ่งเป็นไปตามเกณฑ์ที่สพฐ.กำหนด ดังนั้น จำนวนห้องเรียนและนักเรียนที่โรงเรียนมี จึงเหมาะสมและเอื้อต่อการจัดการเรียนการสอนเป็นอย่างดี สาม มีงบประมาณที่เพียงพอในการบริหารจัดการอย่างมีคุณภาพ การบริหารงานงบประมาณของสถานศึกษา ยึดความเป็นอิสระในการบริหารจัดการ เน้นความคล่องตัว โปร่งใส ตรวจสอบได้ ก่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์และผลงานในเชิงประจักษ์ รวมทั้งมีการระดมทรัพยากรมาใช้บริหารจัดการเพื่อประโยชน์ทางการศึกษา และส่งผลให้เกิดคุณภาพที่ดีขึ้นต่อผู้เรียน สี่ มีอาคารสถานที่ปลอดภัย มีครุภัณฑ์ อุปกรณ์ อินเทอร์เน็ต ที่เอื้อต่อการเรียนรู้และทันสมัย โรงเรียน Potinimitwittayakom ได้ดำเนินการจัดทำแผนความปลอดภัยในโรงเรียน โดยการจัดทำคู่มือโรงเรียนปลอดภัย มีการจัดโครงสร้าง จัดเก็บข้อมูลสารสนเทศความปลอดภัยในโรงเรียน นอกจากนี้ยังมีการอำนวยความสะดวกต่อการจัดการเรียนการสอนของครู โดยดำเนินการติดตั้งโปรเจคเตอร์และเครื่องเสียงทุกห้องเรียน และห้องปฏิบัติการ อีกทั้งยังมีการบริการฟรีอินเทอร์เน็ตให้กับนักเรียน ห้า เน้นการเพิ่มโอกาสทางการศึกษา ลดความเหลื่อมล้ำ ลดอัตราการแข่งขัน เพิ่มโอกาสทางการศึกษา โรงเรียนเพิ่มโอกาสทางการศึกษา โดยเปิดรับนักเรียนเรียนรวมเข้าศึกษาต่อ ซึ่งมีการยกเว้นค่าบำรุงการศึกษาให้กับนักเรียนกลุ่มนี้ ส่งผลให้นักเรียนเรียนรวมเข้าศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น และนักเรียนกลุ่มนี้ได้รับรางวัลศิลปหัตถกรรมระดับชาติ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งสิ้น เจ็ด รายการ ลดความเหลื่อมล้ำ โรงเรียนช่วยลดความเหลื่อมล้ำในด้านฐานะทางเศรษฐกิจของนักเรียน โดยมีการจัดหาทุนการศึกษาให้กับนักเรียนที่มีปัญหาด้านการเงิน ทั้งทุนค่าเล่าเรียน และทุนค่าอาหารกลางวัน อีกทั้งยังมีกิจกรรมส่งมอบสิ่งจำเป็นในการบริโภค อุปโภค ให้กับครอบครัวของนักเรียนที่ขาดแคลน รวมถึงการจัดกิจกรรมรับบริจาคชุดนักเรียนเก่า เพื่อมอบให้กับนักเรียนที่มีความขัดสน ส่งผลให้นักเรียนที่มีปัญหาเหล่านี้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษามากยิ่งขึ้น ลดอัตราการแข่งขัน จากการจัดดำเนินการภายใต้โครงการโรงเรียนคุณภาพ ส่งผลให้จำนวนนักเรียนที่เข้าศึกษาใหม่ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง และมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีจำนวนนักเรียนเพิ่มสูงขึ้น แสดงให้เห็นถึงอัตราการแข่งขันของโรงเรียน เมื่อเทียบกับโรงเรียนอื่น ๆ ลดต่ำลง